สวัสดีค่ะวิกกี้นะคะวันนี้นะคะกี้จะมาทำ room tour ห้องลูกของกี้นะคะที่กี้กับสามีเตรียมไว้ให้น้องนะคะ ตัวห้องเนี่ยเสร็จเรียบร้อยหมดละเหลือแต่ของใช้ที่ประมาณสัก 90% ที่เตรียมไว้แล้วนะคะอีก 10% อาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องซื้อเพิ่มหลังจากลูกคลอดแล้วเพราะว่ากี้ไม่อยากซื้อทุกสิ่งทุกอย่างใน list ที่กี้ได้มาจาก กลุ่มแม่ๆใน Facebook IG YouTube นะคะกลัวว่าถ้าเกิดเราซื้อทุกสิ่งทุกสิ่งอย่างที่เขาให้ list เรามาก่อนคลอดและหลังคลอดเนี่ยกี้ว่ามันก็จะสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์เพราะหลายๆคนเนี่ยเขาก็มาโพสต์ มาคอมเมนต์ว่าก่อนคลอดเนี่ยเขาซื้อเตรียมไว้เต็มไปหมดเลยแล้วสุดท้ายเนี่ยได้ใช้จริงไม่กี่อย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า นี่กี้ก็เป็นคุณแม่มือใหม่เนาะก็คือลูกคนแรกก็คือประสบการณ์ยังไม่มีอ่ะเราก็ต้องอาศัย ฟังรีวิวหรือว่าถามเพื่อนๆที่เป็นคุณแม่มาแล้วอะไรเงี้ยว่าไหนต้องใช้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ กี้ก็เลยกล่าวว่าโอเคอีก 10% เราเก็บไว้เดี๋ยวเราค่อยซื้อว่าหลังคลอดเราต้องใช้อะไรบ้างแต่ว่าณตอนนี้นะคะถ้าเกิดน้องคลอด กี้ก็คิดว่าน่าจะพร้อมเตรียมไว้ให้น้องพร้อมหมดแล้วค่ะ ก็กำหนดคลอดนะคะวันที่ 20 สิงหาณวันนี้วันที่ 1 สิงหานะคะก็อีก 19 วันกี้ก็จะคลอดแล้วนะคะก็ค่อนข้างตื่นเต้นบวกกลัวนิดๆเพราะไม่รู้ว่าน้องจะมาตามกำหนดคลอดไหมคือจะผ่าคลอดนะคะแต่ว่าถ้าน้องจะคลอดก่อนกำหนดหรือว่าคลอดโดยธรรมชาติเนี่ยกี้ก็จะยินดีเหมือนกันก็จะ happy เหมือนกันเพราะว่าคือไม่ว่ายังไงก็ตามกี้อยากให้น้องคลอดออกมาปลอดภัยนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะเอาเป็นว่าไปดูห้องของลูกกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะกี้ก็จะมาทำ room tour ห้องของลูกนะคะ อันนี้เริ่มจากที่เตียงก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นโมบายนะคะอันนี้เปิดเสียงเพลงได้ เขาบอกว่าจะช่วยเรื่องพัฒนาการของลูกนะคะให้ลูกได้มองได้ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยกี้ก็เลยซื้อมา ปรับเสียงเพลงได้ ให้ดังขึ้น ส่วนสีชมพูนะคะนี่เป็นสีโปรดของกี้อยู่แล้วนะคะ เป็นเบาะกันกระแทกอันนี้ซื้อมาต่างหากเตียงอันนี้พี่สาวให้มานะคะส่งต่อมาจากของหลานเคยใช้นะคะ มีตุ๊กตาน้องกระต่ายนะคะเตรียมไว้ให้น้องเคทลินนะคะ ผ้าห่มแต่กี้ไม่ได้ซื้อหมอนไว้นะคะว่าเห็นเขาบอกว่าเด็กแรกเกิดยังไม่จำเป็นต้องใช้หมอนก็ได้พยายามให้น้องนอนตะแคงเพื่อจะให้หัวทุยๆนะคะกี้ก็เลยไม่ได้ซื้อหมอนมา แล้วก็ นี่เป็นโคมไฟ เผื่อกลางคืนเงี้ยคือกี้ตั้งใจว่ากี้กับสามีจะย้ายมาอยู่ห้องนี้เลยในช่วงแรกๆนะคะ ก็จะมีเป็น sofa bed อันนี้นะคะ สามารถปรับนอนได้แบบ ทำให้มันยาวอะค่ะ แล้วก็นอนได้2คนเลย ก็กะว่าจะย้ายมานอนห้องนี้ โอเค อันนี้เป็นชั้นวางของ กี้ก็วางของจิปาถะไปก่อนเป็นแจกันคือป้ายอันนี้นะคะ ก็จะเอาไว้ใช้วันคลอดก็คือพรุ่งนี้นะคะ น้ำหนักตัวลูก เกิดวันที่เท่าไหร่อะไรยังไง คือเดี๋ยวกี้ก็ค่อยไปใส่รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โอเค งั้นเรามา ดูของ พอดีพรุ่งนี้กี้ต้องคลอดละ มันกระทันหันมากเลย จริงๆกำหนดคลอดคือวันที่ 20 สิงหา แต่ วันนี้ไปตรวจนัด follow up กับคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่าพรุ่งนี้พร้อมคลอดเลย กี้ก็เลยต้องรีบเตรียมของไปก่อน เดี๋ยวค่อยจัดใส่กระเป๋านะคะ ก็จะมีป้ายชื่อของลูก ป้าย welcome เอาไว้ตกแต่งนะคะ กระเป๋าเครื่องสำอาง กระเป๋า toiletries นะคะ พวก ครีมล้างหน้า แปรงสีฟัน แล้วก็ ที่เช็ดเครื่องสำอางอะไรทุกอย่างจะอยู่ในนี้นะคะ อันนี้เป็นผ้าอ้อมลูก ชุดวันกลับของลูก ของใช้ของลูก อันนี้เป็นกระดาษเยื่อไผ่ใช้กับผ้าอ้อมนะคะ อันนี้หน้ากากอนามัยก็เอาไปทั้งกล่องเลยเผื่อใช้ อันนี้ เป็นถ้วยป้อนนมแม่อันนี้เพื่อนให้มานะคะ ผ้าอนามัยแบบกางเกง พรุ่งนี้ต้องใช้นะคะสำหรับคุณแม่มีกางเกงในกระดาษใช้แล้วทิ้งแต่กี้ก็จะเอาเป็นผ้าอนามัยแบบที่ใช้ปกติไปด้วยนะคะ ผ้าคลุมให้นมลูกหรือเวลาปั๊มนมลูก ผ้าห่อตัวลูก เป็นที่ซับน้ำนมแม่ใส่ไว้ในเสื้อชั้นใน Baby Wipe ผ้ายาง อันนี้เป็นผ้าอ้อม กี้ใช้เป็นยี่ห้อนี้ Baby Love คือยังไม่รู้ว่าใช้เป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวค่อยมารีวิวทีหลังเนาะ อันนี้คือซื้อมาก่อน แล้วก็ เป็น เครื่องปั๊มนมของ U5 นะคะ Breast Pump YH 8004 เขาว่ารุ่นนี้ดีเนาะ ก็เลยลองซื้อมาก่อน เดี๋ยวยังไงถ้าได้ใช้แล้วจะมารีวิวอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ อันนี้ เป็น อ่างอาบน้ำของลูกเป็นแบบพับได้เมื่อกี้จะได้แขวนไว้ในห้องน้ำแล้วก็มีเป็น ที่รองเวลาลูกอาบน้ำนะคะ อันนี้ เป็นเบาะรองเปลี่ยนผ้าอ้อม ก็ซื้อมาต่างหากเหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นชั้น วางของจิปาถะของลูกนะคะ อันนี้ก็ได้มาจาก พี่สาวส่งต่อมานะคะ เซตนี้ทั้งเซต ยังไม่ได้ใส่ของแต่ล้างสะอาดเรียบร้อยหมดละ อันนี้ของเพื่อนให้มาเป็นที่คว่ำขวดนม อันนี้ว่าสนามต้มสุกแอลกอฮอล์สำลีอะไรพวกเนี้ย เตรียมไว้ก่อน โอเค ชั้นที่2ก็จะมีขวดนม จุกนม ผ้าก๊อซเอาไว้เช็ดฟันลูก อันนี้ก็เป็นถุงเก็บน้ำนมนะคะ ขนาด 5 ออนซ์ เตรียมไว้ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ดีนี่ถุงเก็บ น้ำนม อันนี้มี 50ถุง อันเมื่อกี้มี 22 ซื้อมานะคะ เผื่อได้ใช้แหละ จุกหลอก อันนี้นะคะ cotton bud เป็นแบบของ baby นะคะ เอาไว้เช็ดจมูก เช็ดหูอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ baby wipe นะคะ แล้วก็เป็นสำลี ขนาด 3x4 นิ้ว อันนี้เอาไว้เช็ดก้น เวลาลูกเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ อันนี้เป็น baby oil เผื่อลูก เวลาลูกแบบผิวแห้ง แล้วก็อันนี้เป็นน้ำยา ล้างขวดนมลูก อันนี้เป็น cotton bud ก้านใหญ่แบบปกติ อันนี้คือก้านเล็กสำหรับ baby ก็เตรียมไว้ทั้งสองแบบ แล้วก็ เมื่อกี้เหมือนพูดไปแล้วเนาะ แพมเพิร์สสำหรับ newborn โอเค อันนี้ก็เป็นที่คว่ำขวดนมอีกอันนึงแถมมาจากตัวนี้นะคะ เป็น เครื่องนึ่งและอบแห้งขวดนม นึ่งอบแห้งแล้วก็อุ่นได้ด้วย กี้ซื้อแบบ รวมทุกอย่างอยู่ในนี้นะคะ ถ้าใช้ดียังไงเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ โอเค ลิ้นชักของลูก ผ้าอ้อม ซื้อแบบ 30x30 นิ้ว แบบใหญ่มาเลย อันนี้เป็นผ้าอ้อมสำเร็จ ที่แบบติดกระดุมได้ กี้ก็จะมีกระดาษเยื่อไผ่เมื่อกี้ เอาไว้รองข้างใน ตั้งใจว่ากลางวันจะให้ลูกใช้เป็นผ้าอ้อมแบบนี้ หรือจะใช้กับแผ่นชาโคแบบนี้ การอึกันฉี่อย่างเงี้ยนะคะ กลางคืนค่อยใช้แพมเพิร์ส เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าถ้าใช้แพมเพิร์สตลอด ลูกอาจจะเกิดการอับชื้นและเป็นผื่นได้ ก็คือจะลองดูก่อนว่ากลางวันให้ใช้เป็นผ้าอ้อมสำเร็จรูป หรือเป็นผ้าอ้อมแบบนี้ ผ้าอ้อมแบบ พันเอง แล้วก็กลางคืนใช้แพมเพิร์ส ชั้นนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าลูก อันนี้ซักหมดแล้วนะคะ ซื้อเสื้อผ้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะเขาบอกว่าเด็กโตเร็ว ก็ซื้อเท่านี้ก่อน แต่เสื้อเต็มตัวแบบเนี้ยจะเยอะ มีเป็น10กว่าชุด อันอย่างนี้น่าจะได้ใช้เยอะกว่าก็เลยซื้อมาเผื่อไว้นะคะ แต่ถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยซื้อเพิ่มได้ คือไม่อยากซื้อเยอะแล้วสุดท้ายไม่ได้ใช้เนาะ เอาแบบพอดีพอดี อันนี้ ผ้าขนหนูไมโครไฟเบอร์เขาบอกนิ่มเหมาะสำหรับเด็ก อันนี้ผ้าเช็ดน้ำลายมีรุ่นพี่ให้มาเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ หมวกถุงมือถุงเท้าชุดนอน กี้ก็เตรียมไว้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็น ที่ปูนอน ของลูกซักเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ผ้าคลุมให้นมลูกหรือเวลาปั๊มนมนะคะ ชั้นสุดท้ายก็จะเป็นชั้น spare ของของลูกนะคะ ห้องไม่ใหญ่มากนะคะ เมื่อก่อนตรงนี้เป็นห้องแบบอเนกประสงค์ ไม่ได้มีประตูกระจกอะไรเนาะ แต่ด้วยความที่แบบพอมีน้องเนี้ย กี้ก็เลยแบบทำห้อง ทำประตูกระจก ทำไฟ ติดแอร์ ติดม่านให้เรียบร้อย มีตู้เสื้อผ้า แต่จริงๆแล้วตู้นี้ยังเป็นตู้ใส่เสื้อผ้ากี้นะคะ เพราะว่า ของเสื้อผ้ากี้เยอะมาก แต่อนาคตจะเป็นของลูกนะคะ ก็ ให้ดูห้องแบบคร่าวๆนะคะ ว่าห้องที่กี้เตรียมไว้ให้ลูกก็ประมาณนี้ ให้เป็นสัดเป็นส่วนเป็นห้องของลูกเองนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้ากี้จะมารีวิวอะไร เดี๋ยวติดตามชมกันนะคะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย